Unbox HP Pro One 400 G9 All-in-One PC คอมพิวเตอร์ที่ผนวกทุกอย่างไว้ในหน้าจอเดียว เรียบง่ายแต่ตอบโจทย์ธุรกิจทุกประเภท ในกล่องมาพร้อมกับเมาส์และคีย์บอร์ดจาก HP ที่พร้อมให้คุณเริ่มต้นการทำงานได้ทันที โดยไม่ต้องเสียเวลาเลือกซื้ออุปกรณ์เพิ่มเติม แม้จะเป็น All-in-One PC แต่พลังงานที่ซ่อนอยู่ไม่ธรรมดา ขับเคลื่อนด้วยชิป Intel Core i5 12600 ที่มี 6 คอร์ และความเร็วสูงสุดถึง 3.3 GHz พร้อมลุยงานหนักได้อย่างต่อเนื่อง ด้วยการรองรับ Intel vPro Essential ทำให้ฝ่าย IT สามารถจัดการดูแลและรักษาความปลอดภัยของเครื่องได้จากระยะไกลอย่างง่ายดาย ไม่ต้องกังวลเรื่องความเร็ว ด้วย RAM 16 GB DDR4 และ SSD 512 GB PCIe NVMe ที่รับประกันการเข้าถึงข้อมูลและการเปิดเครื่องที่ฉับไว หน้าจอขนาด 23.8 นิ้วแบบ Full HD ที่ให้ภาพคมชัด และมีพื้นที่การทำงานที่กว้างขวาง พร้อมกล้องความละเอียดสูง 5 ล้านพิกเซล ไม่น้อยหน้ารุ่นไหน ด้วยพอร์ตที่รองรับทั้ง USB Type A และ USB Type C Combo Audio Jack HDMI และ RJ45 ปุ่มเปิดปิดเครื่องและฟังก์ชันต่างๆ อยู่ด้านข้าง ปุ่มเปิดปิดเครื่องและฟังก์ชันต่างๆ อยู่ด้านข้างของตัวเครื่อง ง่ายต่อการใช้งาน มาพร้อมกับขาตั้งแบบ Adjustable High Stand ที่ปรับความสูงได้ ทำให้คุณสามารถจัดท่านั่งการทำงานได้อย่างถูกหลักสรีระ และก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ของการเชื่อมต่อด้วย Intel Wi-Fi 6E AX211 ที่ให้ความเร็วและแบนด์วิดท์ที่สูงกว่า ทำให้การดาวน์โหลดหรือการประชุมวิดีโอ 4K เป็นไปได้อย่างราบรื่นไม่มีสะดุด และมั่นใจเต็มร้อยด้วยการรับประกันระดับพรีเมียมแบบ 3 ปี On-Site Service โดย HP ที่พร้อมดูแลคุณถึงที่ทำงาน สนใจสินค้าราคาพิเศษสามารถติดต่อได้เลยที่ Line @2beshop หรือเบอร์โทร 02-118-6767 หรือสามารถสั่งซื้อได้เลยทันทีที่แอปพลิเคชัน 2BESHop